สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีจะพามาดูดอกบัวตองนะคะ ตอนนี้นะคะพอดีพี่ตีมาเที่ยวบนดอยค่ะ บนภูทับเบิกนะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะระยะทางที่ขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ 29 กิโลนะคะ วันนี้ว่างนะคะพี่ตีก็เลยพามาเที่ยวชมบรรยากาศนะคะ อากาศด้านบนช่วงนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ อากาศหนาวมากเลย เย็นมากเลยนะคะ แต่วันนี้ก็มีแดดด้วยนะคะ แต่ว่าอากาศเย็นนะคะ และพี่ตีจะพาไปดูดอกบัวตองระหว่างทางนะคะ ซึ่งสรรพคุณของดอกบัวตองก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่ตีให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูดอกบัวตองอย่างใกล้ชิดกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ นี่คือดอกบัวตองนะคะ ไม่ใช่ดอกทานตะวันนะคะ เป็นดอกบัวตองที่เกิดขึ้นระหว่างทางนะคะ ที่พี่ตีเดินทางขึ้นมาเที่ยวบนภูทับเบิกนะคะ และก็พามาดูอย่างใกล้ชิดเลย นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่พี่ตีได้มาอยู่แบบใกล้ๆแบบนี้นะคะ ดอกเขาหน้าตาเหมือนดอกทานตะวันนะคะ แต่ว่าเขาเป็นดอกเล็กนะคะ มีกลีบสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ดอกทานตะวันนะคะ มีประโยชน์นะคะ สรรพคุณใบสดนะคะนำมาย่างไฟนะคะ ไว้วางบนศีรษะ แล้วใช้ผ้าพันบนศีรษะไว้นะคะ ช่วยแก้อาการปวดศีรษะได้ด้วยนะคะ ซึ่งพี่ตีก็ยังไม่เคยใช้นะคะ สรรพคุณเหล่านี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะให้ความสวยงามนะคะ ดอกนำมาใส่แผลและก็ขยี้นะคะ ใส่แผลที่ฟกช้ำได้ด้วยนะคะ โอ้ เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ ส่วนยอดอ่อนนะคะนำมาเผาแล้วขยี้ใช้ทาแก้ผื่นคันได้ด้วยค่ะ ค่ะ โอ้โห ยอดก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย สรรพคุณของ ดอกบัวตองนะคะ ได้ทั้งดอกทั้งยอดและใบนะคะ รถในระหว่างทางช่วงนี้เสียงดังมากนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวกันเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่ตีว่างก็เลยมาเที่ยวบ้างนะคะ ขับรถขึ้นมาก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะ ก็มาถึงสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ แล้ววันนี้คนก็เยอะด้วย รถก็เยอะด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ตีอะสนใจดอกบัวตอง แต่ว่าเราอะเก็บไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น พืชที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติเราว่าพี่ตีคิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้ให้เขาสวยงามแล้วก็ให้คนอื่นได้ชื่นชมด้วยเหมือนกันนะคะค่ะก็พี่ตีก็พามาดูนะคะดูสิดอกเขาแบบสีเหลืองสวยมากเลยนะคะ สวยมาก ก็พี่ตีก็พามาให้รู้จักเนาะจริงๆแล้วดอกบัวตองก็เป็นสมุนไพรได้เหมือนกันนะคะสรรพคุณของเขานะคะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะแต่ว่าพี่ตีก็ยังไม่เคยใช้นะ ก็พี่ตี หาข้อมูลนะคะแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แค่มาแวะถ่ายรูปเก็บความสวยงามอย่างเดียวเราก็จะได้รู้ว่าคุณประโยชน์ของดอกบัวตองน่ะเขามีเยอะนะคะ ดูสิคะช่วงนี้ลมแรงมากนะคะลมแรงแล้วก็หนาวด้วยนะคะถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้นะคะปลายฝนต้นหนาวอากาศดีมากๆเลยนะคะถ้าใครมีเวลาเนี่ยมาเที่ยวบนภูทับเบิก
เลย
นะคะเมื่อสักครู่พี่ตีก็ให้ดูแบบใกล้ชิดแล้วนะคะว่าประโยชน์ของดอกบัวตองไม่ใช่จะให้ความสวยงามนะคะยังมีประโยชน์อย่างอื่นนะคะดอกมะขยี้แก้ผื่นคันได้ด้วยนะคะแต่ว่าพี่ตีก็จะไม่เก็บไปนะคะแค่มาเล่าแล้วก็ บอกสรรพคุณให้ฟังนะคะก็จะได้รู้ว่าดอกบัวตองเนี่ยมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะช่วงนี้ดอกบัวตองกำลังออกเยอะมากเลยทั้งสองข้างทางนะคะ เยอะมากนะคะแล้วก็สวยด้วยนะคะลมแรงมากเลยนะคะเดี๋ยวพี่ตีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ